รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่มอบนโยบายสร้างความร่วมมือด้านการผลิตและการตลาดผ่านศูนย์กระจายสินค้าสหกรณ์ส่งเสริมศักยภาพพัฒนาขีดความสามารถในการให้บริการสมาชิกและขยายช่องทางการตลาดกระจายสินค้าสหกรณ์สู่ผู้บริโภคที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
มีโอกาสมาเป็นประธานพิธีเปิดโครงการ
ที่โรงแรมเนวาดาคอนเวนชั่นอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการการสร้างความร่วมมือด้านการผลิตและการตลาดผ่านศูนย์กระจายสินค้าสหกรณ์ให้กับผู้แทนสหกรณ์ที่ดำเนินธุรกิจศูนย์กระจายสินค้าสหกรณ์โดยมีสหกรณ์เครือข่ายเจ้าหน้าที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมจำนวน 200 คนทั้งนี้เพื่อพัฒนาศักยภาพด้านการบริหารจัดการศูนย์กระจายสินค้าสหกรณ์เกิดการสร้างเครือข่ายและการผลิตการตลาดสินค้าสหกรณ์ให้มีความเข้มแข็งมากขึ้นรวมทั้งสหกรณ์และกลุ่มสหกรณ์เกษตรสามารถเชื่อมโยงเครือข่ายธุรกิจระหว่างสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรผู้ผลิตผู้ประกอบการเอกชนมีเป้าหมายในการยกระดับโดยกระบวนการสหกรณ์ซึ่งรัฐบาลมีนโยบายที่จะใช้ระบบสหกรณ์ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในระดับชุมชนให้มีความเข้มแข็งผลิตสินค้าให้มีคุณภาพได้มาตรฐานเปิดการสร้างรายได้แก่สมาชิกสหกรณ์และเกษตรกรอย่างยั่งยืนอีกทั้งอย่างมุ่งเน้นให้ใช้หลักการตลาดนำการผลิตเป็นแนวทางให้กับเกษตรกรวางแผนการผลิตเพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดพัฒนาศักยภาพเกษตรกรให้เป็นผู้ประกอบการทางด้านการผลิตและการตลาดสินค้ากสิกรอย่างมืออาชีพสามารถแข่งขันในตลาดได้อีกด้วยสำหรับโครงการศูนย์กระจายสินค้าสหกรณ์ได้เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2555 ปัจจุบันมีสหกรณ์ที่ดำเนินธุรกิจศูนย์กระจายสินค้าสหกรณ์ในจังหวัดต่างๆทั่วประเทศรวม 120 แห่ง มีปริมาณธุรกิจรวมกว่า 6,000 ล้านบาท ซึ่งสินค้าและผลิตภัณฑ์ที่มียอดจำหน่ายสูงสุดได้แก่ข้าวสารและผลไม้ตามฤดูกาลรวมทั้งปัจจัยการผลิตทางการเกษตรและสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆตามลำดับ
บอกนะคะว่าเราไม่อยากถ้าเราขืนจังจะต่อสู้ตรงนี้ไปอีก ก็จะต้องถูกออกไปขูดเลือดขูดเนื้อกันเลยในการ 10% อันนี้